ก่อนที่จะไปชมภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตในวันนี้นะคะ เรามีสัมภาษณ์พิเศษกับ CherprangBNK48 อารีย์กุลค่ะ ที่จะเล่าถึงบรรยากาศของ DepartCher CherprangBNK48 Graduation Concert มาฝากทุกคนกัน มาฟัง CherprangBNK เล่าถึงคอนเซปต์แล้วก็พูดความรู้สึกถึงแฟนๆกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มากันเยอะมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ดีใจค่ะดีใจดีใจมากๆที่อ่า น่าจะประมาณ หก ปี สิบ เดือนที่เชอเดบิวต์มานะคะ ในฐานะ BNK โฟร์ตี้เอท วันนี้ก็จะหมดสถานะ BNK โฟร์ตี้เอท แล้ว แล้วก็จะไปเป็นผู้จัดการวงให้กับ BNK โฟร์ตี้เอท อย่างเต็มตัว ยังคงมีชื่อ บี เอ็น เค อยู่แต่ในฐานะผู้จัดการวงแทนการเป็น member นะคะ ใจหายไหม ใจหายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแบบเอ้ยเราจะเป็น moment สุดท้ายที่เราจะเต้นร้องบนเวทีร่วมเป็นกลุ่มแบบนี้แล้วอะไรเงี้ย อาจจะมีโอกาสหน้าๆแต่ก็คงเป็นแค่ guest ไม่ได้เป็นตัวหลักแบบที่เคยเป็นมาตลอดอะไรเงี้ยแบบอยู่ในวงเป็นเป็นตัวทำงานหลักๆอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเหงาเหงานิดนึงเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้เอออาจจะคิดถึง moment เหล่านี้บ้างแน่ๆเลย มีมีมีอาจจะไปโผล่เป็น guest ให้น้องๆได้บ้างค่ะ ตามตามแบบโอกาสพิเศษต่างๆค่ะ แต่ก็ส่วนใหญ่จะไม่ขึ้นแหละให้น้องได้โชว์ศักยภาพตัวเองกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ซ้อมหนักขนาดไหนคะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ซ้อมหนักขนาดไหนก็บอกว่าต้องโชคดีที่ตัวเองแบบเหมือนมีประสบการณ์มาเรื่อยๆจริงๆก็ครั้งนี้รู้สึกว่าเออก็ไม่ได้ซ้อมเยอะหรือหนักมากขนาดนั้น แต่ว่า เหมือนสามารถทำงานได้ดังรวดเร็วในเวลาที่จำกัดลงอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็น้องๆก็เก่งมากๆเลยเพราะครั้งนี้เป็นคอนคอนเสิร์ตวงอีกครั้งหนึ่งครั้งใหญ่ที่รวม member BNK โฟร์ตี้เอท เยอะที่สุดเท่าที่เราจะเคยมีมาด้วย
หลายคนคิดถึงรุ่นหนึ่งวันนี้เราจะได้เห็นอย่างไรยังไงบ้าง
ใช่ เชอได้ spoil ไปแล้วว่าเราจะมี สิบหก คนหนึ่งโชว์แน่ๆ แต่จะมากี่คนนั้น รอลุ้นในโชว์ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ทุกคนน่าจะแบบเฮ้ยตื่นตาตื่นใจมากๆเลย
เชอเองจะอยู่ในเส้นไอดอลมาตั้งแต่ก่อนจะเข้าวงอีก ทีนี้พอในถึงวันที่เราขยับไปสถานะที่ให้ดีผู้จัดการเรา
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราเติบโตหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างจากในวันแรกในวันจนถึงวันนี้
อย่างหนึ่งที่ชัดเจนแล้วง่ายมากคือหนูมาสัมภาษณ์สื่อได้แบบแข็งแรงขึ้นเยอะ <laughs> วันแรกหนูจำได้ว่าหนูคือแบบนี่คืออะไร ทำไมกล้องเยอะจังทุกคนกำลังจับจ้องมาที่ฉันอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้ว่าเออโอเคเราแบบเจอหน้ากันบ่อยขึ้นเราอยู่กันมาหกปีแล้วหนูก็แบบ หกปีแล้วว่าหกปีกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าปีที่เจ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าปีที่เจ็ดแล้วกำลังจะครบเจ็ดปีในอีกแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยในการเดบิวต์เข้ามาในเดบิวต์เนาะแบบอยู่ในวงการบันเทิง ใช่ค่ะประมาณนั้นแต่ว่าสถานะไอดอลก็หกปีสิบเดือนในสิ้นเดือนนี้พอดีเลยค่ะ ประสบการณ์ทั้งหมดเลยค่ะทุกอย่างเลยก็รู้สึกว่าได้รับประสบการณ์แล้วก็โอกาสต่างๆที่ทั้งจากแฟนๆจากทางผู้ใหญ่ที่เลือกเข้ามาให้เป็น บี เอ็น เค โอกาสต่างๆที่ได้รับจากทุกภาคส่วนจากพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยที่ให้ความเอ็นดูกันคอยมาสัมภาษณ์กันตลอดทำข่าวกันให้ตลอดเลยก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะแล้วก็ตัวเชอก็ตอนนี้เรียกว่า แข็งแรงขึ้นเยอะในการทำงานต่างๆแล้วก็รู้อะไรมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นตอนนี้อาจจะเป็นความ อยากให้วงอยู่ต่ออะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออพยายามเป็นคนดันน้องๆดูแลน้องๆ train น้องๆขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยน้องก็ตอนนี้กำลังเริ่มแบบ พี่เชอจะไม่อยู่บนเวทีแล้ว ยังไงดีล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบนั่นแหละค่ะนั่นคือ moment แรกที่ฉันฉันก็อยู่บนเวทีโดยที่ไม่มีใครช่วยฉันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยได้เวลาที่แบบว่าน้องจะได้ลุยกันอย่างเต็มที่แล้วเหมือนกันค่ะจริงๆต้องบอกว่าน้องๆมีความรู้สึกเป็นห่วงเวลาแบบ เอ็ม ซี หรือพูดคุยเชอพอตำแหน่งกัปตันบางทีเชอรู้สึกว่าเชอต้องรับผิดชอบในการที่เก็บรายละเอียดแต่ละงานให้ครบมากที่สุดว่า message ในการที่จะส่งออกไปเนี่ยของงานนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดใครลืมเนี่ยเชออย่างน้อยเชอจะจำได้อะไรเงี้ยซึ่งบางทีน้องๆอาจจะชิน น้องๆก็จะบอกไม่เป็นไรพี่เชออยู่เดี๋ยวพี่เชอช่วยตอนนี้พี่เชอจะไม่อยู่ตรงนั้นแล้วนะ <laughs> อาจจะแบบเฮ้ยน้องจะต้องแบบรับผิดชอบในส่วนตัวเองมากขึ้น จริงๆอ่ะ เชอเคยพยายามแล้วแต่รู้สึกว่าต้องเจอเองจริงๆสุดท้ายแล้วแบบน่าจะได้ ได้เจอพี่ๆเยอะขึ้นออกสื่อบ่อยขึ้นหรือว่าไปออกงานด้วยตัวเขาเองกันมากขึ้นก็อาจจะโปรมากขึ้นในการทำงานตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้เชอมาเป็นที่ไอนิเนาะมันมีงานอื่นๆอีกไหมที่แบบเชออยากลองท้าทายตัวเองอีกบ้างเพราะเชอแบบไม่เคยหยุดพัฒนาเลย
ค่ะ อืม จริงๆก็ มีพิธีกรยังไม่เคยเป็นแบบจริงจังขนาดนั้นอยากเป็น เอ็ม ซี บนเวทีซะมากกว่ากับน้องๆที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็การทำงานในส่วนอื่นๆทั้งหมดเลยที่ ฉันรู้สึกว่าทุกงานมันใหม่ตลอดมันเป็น moment ที่แบบมาแล้วก็ผ่านไปนะวินาทีนั้น moment เดียวอะไรเงี้ยก็เลยเออ ยังสนุกกับการที่ได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็หวังว่าจะ train เด็กๆขึ้นมาแล้วแบบเด็กๆได้แบบมีพื้นที่ของเขาได้มากขึ้นโปรเจกต์เยอะมากล่าสุดเพิ่งปล่อยคาร่านะคะ Independent Record ออกมาฝากน้องๆของ BNK48 ที่เข้ามาทำ music ใหม่ด้วยนะคะเพลงดีมากไปฟังกันได้นะคะที่รักโค ฐานะสมาชิกก็ ขอบคุณที่สนับสนุนสมาชิกของ BNK48 คนนี้มาโดยตลอดนะคะแล้วทำให้ได้รับโอกาสเยอะแยะมากมายรวมถึงครั้งนี้ที่ทางผู้ใหญ่เห็นว่าเออเราเหมาะสมที่อาจจะมีโอกาสที่จะมีแบบ congratulation เดี่ยวออกมาที่แบบน้องๆทุกรุ่นหลายๆคนมาร่วมส่งในครั้งนี้แล้วก็ตัวเชอถือว่าได้ทำคอนวงใหญ่ด้วยค่ะอยากทำให้แบบมีคอนวงเพราะเราไม่ได้มีคอน BNK48 เดี่ยวๆแบบรวมทุกรุ่นเนี่ยนานมากแล้วตั้งแต่น่าจะตั้งแต่ Space Mission เมื่อหลายปีที่แล้วก่อนโควิด ก็เลยแบบครั้งนี้ถือเป็นครั้งใหญ่ ที่จะได้แสดงศักยภาพของ BNK48 ให้ทุกคนได้เห็นด้วยเช่นกันค่ะ ก็จริงๆเรามี strong community มี community ที่แข็งแรงมากๆที่หลายๆคนติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่กำลังเข้าบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่หรือกำลังเติบโตอยู่กำลังได้รับโอกาสต่างๆจากทุกคนแล้วก็ แฟนๆที่เข้ามาติดตามกันตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ที่อาจจะอาจจะบางที่ไม่ได้กว้างมากแต่ก็จะมีความแข็งแรงของมันอยู่เสมอค่ะแล้วก็เราก็จะมีกลุ่มใหม่ๆที่ออกไปตีตลาดกลุ่มใหม่ดูซิเผื่อเขาจะสนใจเข้ามาก็จะเป็นไม่ว่าจะอีล่าอินดี้แคมป์แล้วก็คาร่าที่ ทำออกมาเป็นการทดลองออกมาว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้เราจะส่งเสริมน้องๆเหล่านี้ได้ไงนอกจากเพลงของ BNK48 เองแล้วที่ที่จะมีการปล่อยอยู่เรื่อยๆเพื่อเอ่อเพื่อการเติบโตของวงค่ะอืม